นี่ครับพวงคาม พวงคามสวยมากเลย วันนี้วันนี้สีม่วง บางวันก็สีเขียว ผมไม่เข้าใจมัน อืม มันทำไมเป็นอย่างนี้ ดอกก็มีดอกซ้อน สวย สวยมากเลย โอ้โหทำไมสวยอย่างนี้ ทำไมสวยอย่างนี้ โอ้โหนี่ เห็นไหม นี่ ลิซ่า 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 อืม อ๋อ อะไร อะไรจะเอาอะไร จัง โทรศัพท์ตกเอ๊ะ ตีก้นให้ ดูตา มองอะไรลูก มองอะไรลูก มองอะไร กินใบยอไปก่อน นี่กินใบยอไปก่อน จะกินอะไร เดี๋ยวปากแผลบๆอืม แน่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  เรียกไม่ได้เรียกโดด ซ่าแหมโทรศัพท์ตกไว้ตีก้นให้